ไปแล้วเขาบอกให้กำมือ
อืม
มือบ่ได้แบเด้อแล้วว่า
อืม
มือน่ะกำ
กำมันก็เป็นศูนย์เนี่ย
อืม
กระดับได้นะนะกระดับกระดับเอากระดับเห็ดหยังวะเอาไปก็กำคือเขาบอกสิล่ะ
อืม
อ้าวเรียกได้ดะเบิดนี่หนูก็ใส่จังซี่คือบอกแหละเออ
อืม
แล้วก็ไปใส่ไปนับมือจังซี่ล่ะ
กระดับกระดับได้แปลว่าอีหยัง
กำมือ
กำมือ
โอ้กำมือ
แม่นครับ
กระดับกระดับ
เพิ่นเพราะว่าตาเฮาแนมปกติตอนแรกน่ะพ่อมันเป็นแบบมือเขาเขาแบจั่งซี้
เออ เออ
แต่ปู่ภูมิเพิ่นว่ามันบ่แม่นกระดับได้มันว่ามันต้องกำ
มันต้องกำใช่ไหมอ่า
กำกำเราให้กำจังซี้แล้วก็
ข้างนี้วางลง
ที่ที่ข้างนี้ก็คือแบจังซี้
ข้างหนึ่งแบ
บอกว่า
อืม
ข้างหนึ่งกำ
เอามือนั่นน่ะเพิ่นบอกเพิ่นบอกภาษาเขมรนั่นล่ะว่าให้เอามือนั่นน่ะวางเทียบ
โอ้
หนูก็ไปวางเทียบจังซี้ล่ะ
ว่างเทียบในอันมือเพิ่นในห้อยกับ
เอาวางเทียบแล้วว่า
อืม
หนูก็ว่าให้วางเทียบเฮ็ดหยังน้อสิโปรดภายลูกหลานบ่ให้ลูกหลานเห็นเห็นแล้ว ลูกหลานก็มาได้กราบได้ไหว้บ่ว่าภูมินี่สิเป็นปู่โทหรือแม่ศรีสุโธหยังก็ว่าไปเบิดนั่นล่ะ
อืม
ก็โปรดภายลูกหลานมาอย่าปิดอย่าบัง ถ้าว่าสิโปรดภายลูกหลานสิให้ลูกหลานสร้างหยังอันนั้นก็ให้บอกมา
เออ เออ
แป๊บเดียวเลขมันขึ้นมาในมือ มือเพิ่นนั่นล่ะ มันขึ้นมาเลย
ขึ้นเป็นตัวใดบัด
โอ้บางห้อยมือเพิ่นนั่น
เป็นตัวที่บอกเมื่อวานไหมคะห้าสองสี่ค่ะ
ห้าสองสี่
ห้าสองสี่
แม่น
อืม
คล้ายคล้ายกับเพิ่นมาย้ำบ่
เพิ่น
แม่นบ่
เออมันอาจสิมาย้ำคือน้องไอ้ว่า
เป็นไม่ย่ำมาแล้ว
อืม
จังซี่
ไม่ย่ำมาเลยบอก
อืม
จังซี่
ก็จักซั่นก็นับว่าเป็น50นั่นแหละเนาะไผก็ว่า05ล่ะเนาะ
อืม
เอ้ปริศนาเด้อ
ถ้าตีง่ายๆก็คือศูนย์ห้าแต่มันมีมัน
เนาะ
แต่ว่ามันเพราะว่า
มามันมีอันบังอยู่
มือมันแบแต่เราบอกว่า
แต่คือคนบ่มีนิ้วแม่นบ่
แม่นแต่เราบอกว่า มันบ่แม่นมึงกำมือติล่ะเราว่ากำมือกำเราว่าหนูก็กำลงสิล่ะ
เออ
อันผู้ไปนำก็มันเฮ็ดหยังของมันวะเราก็สิว่าเราคอยว่าไปสิเราก็ว่าเฮ็ดหยังวะก็เขาบอกเขาบอกให้กำหนูก็กำลงสิล่ะเอามือทางพุ่นกำทางอีกำเนี่ยทางพุ่นแบแล้วว่า
เออ เออ
แบแล้วว่างเทียบแล้วว่าหนูก็ว่างเทียบเนาะนี่แหละมันเป็นปริศนาหมองนี้บ่นำว่างเทียบก็นั่นละหาสองสี่อธิษฐานมาขึ้น เอามันคือบอกว่าขาม มันคือขามไปแล้ว
จะให้หาหนึ่งสี่มา
อืม
หาหนึ่งสี่
เลยสิวนกลับมาสี่หาหนึ่งคือเก่า
สี่หาหนึ่งหาหนึ่งสี่
สี่หาหนึ่ง
อ่าหนึ่งสี่
ลูกลูกมากไม่เต่ากับมานั่งคิด
เนี่ยเพิ่นว่าเลขเก่าเนาะ
เลข
ว่างวดก่อนเราก็พากันเล่นหนึ่งสี่หนึ่ง
เลขเก่าแล้ว
สี
เนาะ
มันสิมาออก่เลขงวดเฮาซื้องวดนั่นบ่งวดที่ผ่านมาบ่จัก
แม่น
นั่นติล่ะ
หนึ่งสี่
ก็ออก141ก็154หรือ142ไปจังซั่นนะ
หาหนึ่งสี่ก็ได้เนาะ
เออ
อืม
อืมห้าหนึ่งสี่
เนี่ยละว่าอย่าลืมเลขเก่าเลขเก่าแม่นบ่ล่ะแต่ว่าหนึ่งสี่ก็มาแห้งอยู่เด้อ
มาแห้งอีกแล้ว
จริงเรื่องจริงหนึ่งสี่
มาแห้งใจกลางโค้งอีกแล้ว
หนึ่งสี่อีหลีห่วยคือมาเลขอะเย็นดีเนาะหนึ่ง
หนึ่ง
ห้าหนึ่ง
สี่
สี่สองสี่นี่บ่ป้า
สี่ จะเป็นห้าหนึ่งสี่
หึ
หนึ่งสี่สองสี่นี่บ่ป้าเลขมาแรง
อืม
ค่ะจะเป็น
หนึ่งสี่
เนาะ จะเป็นห้าหนึ่ง
โอ้ หนึ่งสี่
อืม
สี่ก็ได้นะ
เพราะเพิ่น เพราะเพิ่นว่าขามตัวหนึงมันขามมันหยังที่บ่
แม่นขามตัวหนึ่ง
ขามขามก็ขาม
ตัวใด
เอา
หนึ่ง
เพิ่น
กันอัน
สามหนึ่งอ่ะติ
เพิ่นว่า บ่เพิ่นว่า
อืม
หรือข้ามไปทำไมหรือข้ามไปทำไม เอาหนูข้ามหยังน้อคือว่าหนูบ่ได้เขียนตัวเลขเสี่ยงนะหนูสวดมนต์แล้วหนูอธิษฐาน เออแต่สิโปรดขายลูกหลานใหม่ก็บอกเด้อตัวใดหนูวาจั่งซี้แล้วมาเมื่อคืนหรือข้ามไปทำไมหรือข้ามไปทำไมเพิ่นว่าเอาข้ามตัวใด
อืม
มันมันจะเป็นหาหนึ่งสี่ล่ะน่ะเย็น
แล้ว ก็เลยว่าข้ามตัวใดแล้วหรือว่าเขาเอาสองมาคั่นจังซี่บ่หรือว่าเขาเขา
อืม อ่าหนึ่งสี่ อืม
มันบอกว่า
เขา
ปัดหรือปัดสองออกเอาหนึ่งมาแทนบ่
เฮาขามหนึ่งไปนี่บ่
หรือว่าเขาข้ามหนึ่งหรือหรือว่าเพิ่นสิให้เฮาวนกลับมาหาศูนย์คือเก่าบ่
อืม อืม
เอาของเฮาบ่มีศูนย์ในงวดก่อนนี่
บ่แม่นอันเว้าถึงถึงว่าเฮาข้ามไปนะพอเพราะว่าเฮาข้าม
ก็เริ่มต้นจากศูนย์ไง
เออ ก็
ศูนย์
อืม
เลยว่า
แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สาม
เราเราให้เฮาวนกลับมาบ่หรือหรือข้ามไปทำไมเราว่าเอ้า
ขามก็ต้องถอยลบมาแล้วคันเพิ่น
ปู่เอ้ยลูกลูกข้ามอิหยัง
ก็
ว่าขาม
ไปนะ
ถอยแหละก็ถอยเป็น
อืม
ถอยมาหนึ่งถอยมาศูนย์นี่สิ
หนึ่งนั่นแหละ เพราะว่าอันเลขสองเลขหนึ่งกับเลขสองมันอยู่กลางเลย
ไปลืมหมวกอยู่บ้านแต่ว่าจะ
หือ
ไปลืมหมวกอยู่บ้าน
โอ้ก็ได้นางน้อยก็ได้เขียนไว้451นี่บ่
ก็ก็เลขที่เสี่ยงรอบแรกไงพอ
อืม
คือคือสุดนี้สุดนี้เป็นสุดเก่าที่เฮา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 ได้จากที่เพิ่นเพิ่นพาไปเบิ่งเด้
เออ
อี141กับ451กับ42เฮาน่ะเลขเก่าเฮา
โอ้ตัวเพิ่นบอกเฮานั่นเพิ่นตัวบอกนางน้อยนั่น524เลยเนาะ
แม่น
524หรือ542ก็
524
ห้าสอง
ห้าสองสี่
โอ
สี่
ไอ้
้
451นี่เสี่ยงเสี่ยงมือแรกเลยที่จบจากงานสร้าง
อืม
เออจบจากงานสร้างก็เสี่ยง451บัดนี้เสี่ยงแล้วเรามื้อแรกที่ฝันเราบอกว่า เลขตัวเก่าอยู่ข้างกำแพงเราว่าวันนี้นะ เลขตัวเก่านะ อยู่ข้างกำแพงนะเราว่าจั่งซี้เราจิกเนาะหนูก็ว่าเลขตัวเก่าอ้ยู่ข้างกำแพงคือเลขอิหยังเลยว่า
โอ
สามแปด
ที่เฮาซื้อกันถูกรอบนั้นก็คือสาม
สามแปด
สามสามแปด
แปดที่มันอยู่ในศาลเราน่ะสามแปดเออสามโตวมันก็คือห้าสามแปด
แม่น
แม่น
นี่ รอบสองกะมาฝันว่าพาไปเบิ่งสมบัติ แต่บ่บอกว่าสมบัติหยังพาไปถามฮอดสามบ่อนพุ่นจั่งซี้ให้เบิ่ง
อืม
นะแก้วแหวนเงินทองบ่ลูกบ่เอาทรัพย์ของแผ่นดินไม่เอา ขอแปลงเป็นตัวเลขแล้วก็ให้เห็นตัวนี้ล่ะหาสองสี่เออ
โอ้หาสองสี่
มันหาสองสี่
บัดนี้เพิ่นเมื่อคืนนี่เพิ่นก็บอกว่าขามมันซะ
แม่น
ห้าสองสี่
บ่ขึ้นขึ้นทัดมาอีกฝันว่าพ่อเพิ่นน่ะ ไปนอนอยู่เรือนหลังเก่า
อืม
หนูก็ขึ้นไปพอมึงฮ้อนบ่เพิ่นว่าบ่ก็น้อยหนึงแล้วก็ไปเปิดพัดลมน่ะ
เรือนเรือนหลังเก่า
เบอร์สามไปจิ้มพัดลมน่ะ เบอร์สาม
เออ
บัดนี้ก็แนมไป เอ้ามันคือเป็นเรือนเฮาวะเรือนหลังเก่าเด้นี่
หลังเก่าสิเลขทุนเก่าเราบ่จัก หรือไม่ก็เลขบ้านเลขที่หกหนึ่งเจ้าบ่จัก
หรือว่ามันสิ เออบ้านเลขที่นั่นมันมันหกหกหนึ่งหกหนึ่งแต่ว่าถามว่า
อย่าลืมเด้หกหนึ่งก็มาอยู่เด้อ เลขที่เก็งไว้มีหกหนึ่งมีสามแปด
มันคือวนมาบ้านหลังเก่า
มีส่ง
เออ
ก็สิเลขทุนเก่านี่บ่
คืนที่สาม
เออ
จัก
คืนที่สาม
คืนที่สาม มาบ้านหลังเก่า
ไปบ้านหลังเก่า คืนที่สี่เมื่อคืนเนี่ยเลิกข้ามไปทำไม แต่หนูนึกอยู่เมื่อเมื่อคืน
นึกว่าจังได
นึกว่านี่ คือว่าเลขเฮามันมาสี่หาหนึ่งสี่แต่ก็หาสองสี่ก็คือเลขตัวเดียวกัน
โอ
มันผิดแค่แต้มก็คือสองกับหนึ่งมันสลับ
้ หรือสิเป็นหาหนึ่งสี่จังซี่บ่
ก็เพิ่นว่าลึกข้ามไปทำไมเพิ่นว่า
ที่เพิ่นว่าขามบ่ เอาเขียนเบิ่งเขียนเบิ่งเอาเขียนเบิ่ง
หรือว่าสิเป็น
มันอาจสิเป็นหนึ่งสี่ก็ได้
หรือ
หาหนึ่งสี่
บ่หรือว่ามันสิเป็นห้าหนึ่งสี่จั่งซี้บ่
นั่นล่ะเออ
เออ
จากห้าสองสี่
แม่น
ก็มาเป็นห้าหนึ่งสี่
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นห้าหนึ่งสี่จั่งซี้บ่
มันมาเป็นเลขที่เจ้าเสี่ยงนี่นะที่เจ้านอนเสี่ยง
นั่นแหละ
แม่นอยู่แต่ว่ามันบ่มันสลับที่กันซื่อเนาะ
เออ ถึ ถึงบอกว่าข้ามไปทำไมใช่ไหมล่ะ
อ่า จากอ่าจากจาก
แม่นบ่ยาย
จากสี่สี่หาหนึ่งที่เสี่ยง
เออ
เออ
เจ้าข้ามไปเฮ็ดหยังคือเราว่าแม่นบ่ล่ะเจ้าคือบ่ตัวเก่าเจ้าสี่หาหนึ่งนี่เถอะ
บัดนี้ เอาตัวเอาเอาตัวนี้มาเสี่ยงหรือข้ามไปทำไมเราว่า
แต่เราบ่เว้านะ
เออ
ลึกข้ามไปทำไม
แต่เราบ่เว้านะเราเลยใส่คำว่าลือข้ามไปทำไมนะ
ลึกข้ามไปทำไม
มันสิค่อยอันแม่ว่ามันสิเป็นเลขตัวเจ้าเสื่องนั่นล่ะ
อาจจะเป็นหาสี่หนึ่งนี่บอก
เออ เราก็เลยว่าเจ้าว่าเจ้าข้ามไปเฮ็ดหยังเจ้าคือบ่เลขตัวเก่าเจ้าแม่นบ่ล่ะ
ก็อาจสิแม่น
เออ นี่คือประเด็นหนึ่ง
ก็ เอาไว้ไว้สุคุ้มเลยล่ะ
คือห้าสองสี่นี่คือบอกใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วสี่ห้าหนึ่งคือเราเสี่ยงแต่มาบอกว่าจะข้ามไปทำไมใช่ไหมล่ะเออ
ลึกข้ามไปทำไม
ข้ามไปเอาเลขเจ้าแล้วนะ สองสี่ห้าแล้วบ่
หนู หนูก็ว่าหนูขามตัวได้หรือว่าหนูหนูขามจากสองไอ้หนึ่งมาเป็นสองจังซี่บ่
อืม
อาจจะเป็นไปได้เนาะ
หรือว่าปู่ปู่อาจจะให้กลับไปคือเก่าจังซี่บ่
อืม อืมให้กลับไปคือเก่าน่ะ
หรือหรือปู่จะให้เฮาเฮาเฮา
กลับไปหนึ่งสี่คือเก่าน่ะ
เฮาเอาสองนี่วนไปหาหนึ่งที่เก่าบ่
อืม
เพราะว่าเราถามว่า หรือจะเข้าไปทำไมเราว่า เอ้าปู่เอ้ยคือว่าหนูขามไปไหนเนาะเลยว่า
เอาก็ซื้อไว้ทั้งสองชุดก็ได้หาสองสี่
เนาะ
แมน
หรือว่าหา
หาหนึ่ง
กัน
สี่หนึ่งสี่
กันไว้
คันหาหนึ่งสี่นี่ก็เป็นมันบ่ได้ขามันก็เป็นตามตัวที่เลี่ยงมา
อืม
ก็เป็นตัวเลขที่นาคน้อยเพิ่นเอาไปเสี่ยงในความฝันอยู่แล้วก็คือสี่หาหนึ่งแต่เพียงว่าตัวนี้เลขหาจะขึ้นมาก่อน จะเป็นห้าหนึ่งสี่
หกตัวนี่ก็พยายามไม่จับออกจับคู่ออกเลยนี่
หนูมักมากเลยหกหนึ่ง
ฮะ
รู้สึกว่างวดหนึ่งเอ้ยงวดนี้หก
ทับคู่เหรอวะหก
นี่จับคู่ออกเห็น
หนึ่งเลขสวยอะ
แน่
บ่นี่
สำหรับหนูอะ
เอมิน เอมินไอมัก
จับออก
หกหนึ่งว่าสัน
อืม
จะฝันว่าไปบ้านหลังเก่า
อืม
พอเพิ่นน่ะไปนอนเทิงบ้านหลังเก่าแล้วหนูน่ะขึ้นไปเทิงเทิงเฮือนนั่นล่ะ ไปเราเห็นพ่อเพิ่นนอน ก็เลยถามเพิ่นว่าพ่อมึงฮ้อนบ่ฮ้อนอยู่น้อยนึงเพิ่นว่าก็ยังว่ามือนี่ไปจิ้มพัดลมเบอร์สาม
โอ้เป็นเบอร์สาม
ก็บ่แน่เด้อเจ็ดสามจากไปเจ็ด
แน่
ภาษาก็เลยปูดี
เจ็ดสามเลขผู้เดียด
ให้ตัวเดียว
นี่
นั่นเมื่อไหร่ตัวเดียวได้เลขผู้ผู้เดียดได้บ่
โดดๆเลยเจ็ดสามก็มาแห้งเด้
เพราะว่า
เออจ้ะ
ก็เลยว่าห่วยสิว่าให้จิ้มอีกแล้วบ่นี่
จำไว้คันเราจิ้มน่ะคือ
เออ
กันมาเจ็ดสามคนมากเลยคอย
เจ็ดเออ
หนู
เออ
โอ้
ว่าห่วยก็สิมาจากไอ้เจ็ดอีก
ฟัน
โอ้กระจิ้มกระจิ้มนี่เป็นจะแม่นบ่
แล้วบ่แล้วว่า
จะ
อืม
โอ
แล้วว่าห่วยคือว่าฝันไปเฮือนหลังเก่าก็บ่แน่
้
จะกระเจ็ด
จากไปเจ็ดก็ได้เด้
เออ
เอาเพิ่นสี่เพิ่นก็ว่ากิมที่คือให้เด็กหนึ่งนั่นน่ะเนาะ
เจ็ดสาม หนูน่ะไปจิ้มไปจิ้มพัดลมน่ะเบอร์สาม
โอ
เออ
พอเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฮ้อนเพิ่นนอน
้
เออ
อยู่
เออ
เออเพิ่นนอนอยู่เทิงเฮือนหลังเก่านั่นล่ะแต่เฮือนหลังเก่า
เอออะไรน่ะ
มัก
น่ะมันมัน
มักหนึ่งเจ็ดสามถ้าสามตัว
หกหนึ่ง บ้านเลขที่น่ะหกหนึ่งบ้านเลขที่ตะของน่ะมือนี่ล่ะไปจิ้ม
เจ็ด
โอ้คันคันป้านะมักเป็นหนึ่งเจ็ดสามอ๋อ
พัดลมเบอร์สาม แมน
คือกันกับผมเลย
มือกันหนึ่ง
อืม
จะไอ้เจ็ดพัดลมน่ะเบอร์สามแล้วก็อาจสิเป็นหนึ่งเจ็ดสามก็ได้เพราะว่า
บอฝันเมื่อคืนนะเย็น ฝันเรือเขาตีเป็นหยังเขมร
ตุบ
ตุบแต่เอ้ย
คือเลขอะไรล่ะตุ๊บ
ปุ๊บ
เรือตุ๊บคือเลขอะไรล่ะเนาะ
คิดก่อนเด้อ
ฟังไปพร้อมกันได้อครับท่านผู้ชม เพราะว่าพอเที่ยงกับหมูคือกันกันว่าตูบนี้
แม่ตีเรือเป็นเจ็ด เรือเรือแจ้วหน่อยๆฝันว่าได้ขี่เรือ
เรือเรือก็สิเป็น เรือเป็นหนึ่งบ่
บ่แม่ตีเป็นเจ็ดเด้
เอา
ฝันว่าได้ขี่เรือ แม่เป็นผู้พายเด็กหน่อยนั่งกลาง
ขี่ขี่ถ้าเป็นเขมรน่ะขี่สิเจ็ด
เจ็ดแล้ว
อืม
อ่า
ขี่สามคนก็ตีเจ็ดสาม
เออก็เจ็ดสามตัวเด็กหน่อย
ตูบ
มันมี
โอ้ป้า
สามคน
เด็กหน่อยไปนำ
แห้งแปลง่ายตัวน่ะเออ
ป้าขี่สามคนบ่ กันเล็กน้อยพร้อม
แม่
เจ็ด
โอ
เด็กหน่อยผู้ห้
สาม
ย
นึ่งแล้วก็ผู้ใหญ่นั่งข้างหน้าข้อยก็นั่งข้างหลังเขาเป็นผู้แจ้ว
กันหนึ่งเจ็ดสามแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เจ็ดสามหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสามเหมือนตัวเนาะ
หนึ่งเจ็ดสาม
เล็กน้อยนั่งทั้งหน้า
เฮ้ย
เลือกมาก่อนบ่ใช่เหรอ
เลขถูกเด้อ
อืม
เด็กน้อยอยู่ทางหลัง
ข่อยตีหนึ่งเจ็ดสามเดี๋ยว
เลขถูกเหมือนกัน
เออ
ไปสามคน
จ้า
โอ้เลขทูบ
จ้า รอบก่อนให้ตัวนี้งานศาสตร์เรา ซึ่งตัวนี้อยู่ๆมันก็หักออกไปเลย
อืม
นี่หักออกเหลือแต่ศูนย์แค่นี้ขึ้นออกแม่บอกว่าศูนย์คือหนึ่งแม่เอ้ย
ศูนย์คือหนึ่งก็คือหนึ่งเจ็ดอืม
นี่ครับท่านผู้ชม
ได้เนาะจังสิแจ้งเนาะ
ก็คือสรุปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
สามเขาก็
ตัวเลขก็จะมีบ่หลายชุดดอกครับบ่หลายชุดครับผมยังหาหนึ่งสี่หรือว่าสี่หาหนึ่งนี่ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เท่ากับว่าเลขมีอยู่แค่สองชุดถ้าสามตัวนี่จะเป็นห้าหนึ่งสี่ห้าสองสี่สี่ห้าหนึ่งนี่มันก็ตรงกับหาหนึ่งสี่อยู่แล้ว
พ่อเพิ่นว่าศูนย์
แต่ว่าหกหนึ่งกับเจ็ดสามนี่ครับท่านผู้ชมคล้ายๆว่าเป็นเลขกลาง
ปู่ฤาษี ปู่ฤาษี
หรือพันใดเรามักอยากได้สามตัวบ่ประพูนกับตีใหายว่าขันเจ็ดสามนี่ก็เอาหนึ่งใส่ทั้งหน้าคำว่าอยากได้เป็นเลยเป็นเลขกลางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขนาคน้อยสรุปมาแล้วครับนี่จะมีอยู่แค่นี้เองครับท่านผู้ชม
ปู่ฤาษีอยู่วัด แต่ว่ามือนี่บ่ลง นี่มือบ่ลง
ส่วนตัวนี้จะเป็นเลขทูบเพิ่นครับทูบมือวันศาสตร์
มาจังซี่
ศูนย์
ศาสตร์เขมรเพิ่นเพิ่นจุดทูบเนาะท่านใดมักก็ลองเอาไป
สาม
คือว่ามือนี่ตั้งอยู่ที่จังซี่
เสี่ยงโชคเบิ่ง ครับผมแต่ว่าถ้าท่านใดถามมาความฝันของนากน้อยก็จะอยู่ประมาณซ้ำนี่ครับนี่
ตั้งบ่ลงเลยเด้นี่
ก็คือหกหนึ่ง
ศูนย์บ่มา
ห้าหนึ่งสี่ห้าสองสี่แล้วก็สี่ห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามนี่เนาะ
เลขเก่าเดี๋ยวแม่สิเล่าให้ฟัง มาจังซี่
ครับผม
ซี่
เอา
จังซี่
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน
ปกติเพิ่น
ให้เบิ่งอยังมีสติเด้อครับ ให้ใช้วิจารณญาณ
เขาไปนอนเขา
ในการชมครับผมเนาะเพราะว่าให้แค่เป็นแนวทางครับ
บ่มีสามใจ
ให้แค่เป็นแนวทางเพราะว่าเป็นความฝันของนากน้อยเพิ่นฝันแต่เพิ่นกลับมาเว้าสู่ฟัง
ศูนย์บ่มีเอาสามใจ
พอเที่ยงก็เลยเห็นว่าเออ
ก็หาสามแปด
ของเพิ่นฝันเคยได้สามตัวตรงๆ ก็เลยอยากมาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่อง
มากอยู่ตัวนี้
ฉะนั้นแล้วท่านใดชื่นชอบก็จัดคัดก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงก็อาจจะขอตัวลาไปก่อนครับ
ว่ามันก็ว่า ลงบอก
พอกันใหม่คลิปหน้ากันท่านผู้ชม
เราก็บ่รู้
พบเจอแต่ความสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับผมให้โชคดี
เออ
ตลอดปีตลอดไปไปละคร
คือตัวนี้มันก็ลงัอยู่แล้วมันตั้งไว้ที่จั่งซี้
บ หกหนึ่งห้าหนึ่งสี่ห้าสองสี่
แต่ว่างวดนี้
สี่ห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดสาม
มา บ่รู้ว่ามันอยู่หลักร้อยหรือหลักใด.
ศูนย์สามนี่เป็นเลขทูบ